สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวของน้องหมาที่หายไปมานำเสนอ เจอน้องแล้ว น้องนวลสุนัขสุดรัก เจ้าของมอบรางวัลครึ่งแสนให้คนพบหลังหายไป 13 วัน หายจากนครปฐมไปโผล่อยู่ที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวพรทิพย์ยิ้มใหญ่หลวงอายุ 52 ปีชาวตำบลทุ่งกระพังมโหอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ประกาศตามหาน้องนวลสุนัขสุดรักที่หายตัวไป หากใครพบเจอน้องหมาจะมอบเงินรางวัลตอบแทน 50,000 บาท ความคืบหน้าวันที่ 26 ธันวาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานมาจากจังหวัดนครปฐมว่านางสาวพรทิพย์ยิ้มใหญ่หลวง เจ้าของสุนัขว่าพบเจอตัวสุนัขที่หายตัวไปแล้วโดยเล่าว่า เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานางสาวเรนูยังทัศน์อายุ 40 ปีชาวอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี เดินทางมาหาตนที่บ้านพร้อมนำภาพถ่ายน้องนวลมาให้ดูว่าใช่สุนัขตัวที่หายไปหรือไม่ หลังจากที่แม่ของนางสาวเรนูพบเห็นว่าสุนัขตัวดังกล่าวนั้นอยู่ภายในวัดท่ามะกาอำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี หลังจากดูภาพพบว่าใช่จึงขับรถไปที่วัดท่ามะกาทันที เมื่อไปถึงพบน้องนวลภายในวัดโดยมีพระเลี้ยงอยู่ 8 วันแล้ว ตนรู้สึกดีใจมากและขอขอบคุณพลังโซเชียล และทุกสำนักข่าวที่ช่วยตามหาน้องนวลทำให้รู้ว่ายังมีคนจำนวนมาก ที่รักสุนัขหลังจากที่หายไป 13 วัน พบว่าแผลผ่าตัดทำหมันบริเวณหน้าท้องติดเชื้อหลังจากได้ตัวน้องนวลมาก็พาไปตัดไหมและทำแผลเรียบร้อยแล้ว คุณพรทิพย์เจ้าของสุนัขมอบเงินให้คุณเรนูเป็นเงิน 50,000 บาท พร้อมถวายปัจจัยให้พระสงฆ์ที่ดูแลน้องนวลไป 4,500 บาท ตอนแรกพระท่านปฏิเสธที่จะรับปัจจัย ทางเราเลยบอกว่าช่วยค่าอาหารสุนัขที่ทางวัดเลี้ยงไว้ ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของน้องนวลด้วยนะคะ น้องหมาก็เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเรานะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ